สวัสดีครับ
อ่าลุ้นไหมคะวันนี้หนึ่งห้าสี่เจ็ด
จริงๆมันก็หนึ่งหนึ่งห้าสี่เจ็ดมันเป็นการแก้ error เมื่อวันจันทร์นะ
อ่า ค่ะค่ะ
ถ้าถ้าแก้ได้ก็แสดงว่าสัปดาห์หน้าดูกันต่อหนึ่งห้าสี่เจ็ดจุดหนึ่งสามนะ
ต้องจุดหนึ่งสามเนื้อเลขที่ออก
อ่าอ่าอ่ามันจะ
เลขท้ายสองตัวหนึ่งสามอีกอ่ะ
อ่ามันก็ทำให้มีความหวังว่าเอออันนี้เป็นคลื่นสี่แล้วจะมีคลื่นห้า
อ๋อค่ะ
อ่ามีคลื่นห้าก็จะจบคลื่นสามก็ก็จะเป็นครั้งแรกในรอบปีที่
ที่ครบค่ะ
เฮ้ยคลื่นสามเนี่ยมันมีห้าคลื่นครบหน่อยไหม
โอ้โหสุดยอดเลย
มันก็จะเป็นคลื่นขาขึ้นนะฮะ
อืม
คราวนี้คราวนี้พอจบคลื่นสามก็ทำคลื่นสี่นะฮะ
ค่ะต้องให้สี่ก่อนถึงจบสามได้
คลื่นสี่มันก็อาจอาจอาจจะลงมาเท่าไหร่ก็ได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตามไปเรื่อยๆแล้วกันเราจะบอกให้ก็จะเป็นคลื่นสี่นะฮะ
อืม
จะเป็นคลื่นสี่ปั๊บแล้วมีคลื่นห้าก็แสดงว่าเอาละ คลื่นที่ขึ้นมาจาก
เก้าเจ็ดศูนย์
เดือนพฤศจิกาเนี่ยเรานับเป็นคลื่นหนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดือนชิปิปิจิกาแป๊บหนึ่งนะพี่
อ่าพฤศจิกาถึงที่เซ็ตอยู่ที่พันสองอ่ะ
เดือนสิบเอ็ดเนาะ อ๋อ
เพราะว่ามีห้าคลื่นเราก็นับอันนี้เป็นคลื่นหนึ่งละนะฮะ นะครับนับเป็นคลื่นหนึ่งแล้วก็ แสดงว่าตลาดเป็นขาขึ้นละ นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันจะทำให้เซ็ตเดือนนี้จะลงไม่ได้กับเดือนหน้านะฮะ
ค่ะ
นะครับเราก็จะเห็นกราฟมันเนี่ย เอ บี ซี ดี มันจะตัดสัญญาณตัด zero ขึ้นไปนะฮะ
อืม
แต่มันก็ไม่มัน วันนี้มันที่มันดีคือว่ามันไม่หลุดเดินทางเฟรมไม่หลุดหนึ่งห้าสามหก นะฮะแสดงว่าตลาดเราก็ยังอยากจะเล่นขึ้นต่อไปได้อยู่นะครับโดยมีข้อจำกัดเรื่องของเงินทุนถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับกับถ้าเราดูจริงๆแล้วเซ็ตที่ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก วันนี้ ถ้าเราไปดูเซ็ตห้าสิบอ่ะ มันยังอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะ
เจ็ดห้าสิบ
ถ้าเทียบกับเซ็ตนะเออหุ้นใหญ่ๆ
เก้าสี่สี่
เออราคาส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่หนึ่งห้าสี่สี่อ่ะมันไม่ได้ขึ้นมาเลยนะ
หนึ่งห้าสี่
คือไม่มีตัวไหนที่มันทำ new high ในเซ็ตห้าสิบ
อ่า เซ็ต ห้าสิบ
นะครับก็แสดงว่าเซตที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นมันเป็น non SET ร้อยเออ
เอส
นะครับ non SET ห้าสิบเนี่ยขึ้นได้แล้วก็ S SET นะฮะคือหุ้นเล็กขึ้นสู่บางเล็ก
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยอืม
อ่าแสดงว่าร้อยจุดเนี่ยมันขึ้นมาไม่ใช่เพราะหุ้นธนาคาร
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะหุ้นพลังงานน้ำมันโรงไฟฟ้าพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อเราเทียบกับการที่ขึ้นจากเก้าเจ็ดศูนย์มาหนึ่ง หนึ่งสี่ห้าสี่เนี่ยนะครับ หุ้นขนาดใหญ่เนี่ย มันขึ้นไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ มันมันขึ้นไม่ถึงที่เก่าเลยนะฮะ ก็เราก็มาดูว่าอ่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อมันเกิดจากเงิน มันไม่พอเพราะฝรั่งก็ยังขายตลอดนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นมันก็จะขึ้นเห็นดูคอมเซเว่นขึ้นนะฮะอันเนี้ยมันก็จะเป็นหุ้นที่ฝรั่งไม่มีอ่ะนะฮะ เค ซี อี ที่ขึ้นมานะครับแต่แต่ทั้งหมดนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ากำไรต้องโตตามด้วยนะไม่นั้นจะกลายเป็นหุ้นปั่นทันทีนะ
ค่ะ
คอมเซเว่นอ่ะถ้าขึ้นมาแล้วกำไรไม่ได้โตแล้วขึ้นแบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นหุ้นปั่นเลยนะแต่ถ้าเขาประกาศกำไรไตรมาสหนึ่งมากำไรมันโตนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นไปได้เพราะเขาอยู่ในภาคของ work from home อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ากำไรก็โตมาอันนี้ก็ถือว่า ตลาดหุ้นขนาดกลางเนี่ยนะมัน perform นะฮะรวมทั้ง เค ซี อี ฮาน่านะฮะพวกเนี้ยก็ก็ก็ขึ้นอยู่นะฮะแต่กำไรไตรมาสหนึ่งต้องดีนะ
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าดูจากภาพรวมก็ก็น่าจะดีทั้งปี
อื
ครับ
ม
ก็เวลาดูก็ดูดูประมาณนี้คือเราเราจะไม่เล่นหุ้นปั่นนะรู้ไหมฮะแต่หุ้นจะขึ้นไปหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ย เราก็ต้องติดตามดูว่าถ้าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยเงินมันต้องมาไง ทีนี้เงินต่างต่างประเทศมันยังไม่มาเลยนะครับซึ่งก็เป็นไปได้นะอาจจะมีเข้ามาบ้างในช่วงนี้เพราะ ตัว dollar index เริ่ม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 อ่อนนะฮะและบาทที่เริ่มที่จะแข็งอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดสมมติว่าเข้ามาจาก สามสิบเอ็ดจุดห้า เนี่ย ลงมา ยี่สิบเก้าจุดห้า เนี่ยมันก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสามารถกินกำไรค่าเงินบาทได้นะอันนี้เขาก็จะเข้ามานะครับ ในขณะที่อาจจะเห็นหุ้นในเอเชียตะวันออกอาจจะอิ่มๆนะเพราะมันเพราะว่าเขาขึ้นทำ
ค่ะ
all time high ตลอดนะฮะ ก็ก็ก็มีความหวังว่า อาจจะมีหุ้นเข้ามาบ้างเป็นรายตัวอย่างเท่าที่ ใน ข่าวจากตลาดก็จะมี เอส ซี จี พี ใช่ไหมฮะ ที่คาดว่าจะเข้าไปในคำนวณ เอ็ม เอส ซี ไอ ในรอบนี้นะฮะ
ค่ะ
นะครับ เอสซีจีพี
เอสซีจีพีอา
จะถูกเอาเข้าไปตัวที่จะออกก็จะเป็น เป็น ดี แท็ก เป็นอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีแสดงว่าฝรั่งก็ซื้อ เอส ซี จี พีนะ
โอ้ ค่ะ
เขาเขาไม่ต้องรอประกาศเนี่ยเขาก็ต้องซื้อก่อนอยู่แล้วนะ
<chuckles> งัดขึ้น
เขาเขาเขาคาดแล้วก็ซื้อก่อนนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะเนี้ยแต่วันนี้ถ้าปิด หนึ่งห้าสี่เจ็ดจุดหนึ่งสาม ได้ตอนนี้ยัง ตอนนี้โปรเจกต์ปิดได้อยู่นะ
ค่ะ ๆ
หนึ่งห้าสี่เจ็ดจุดแปดสาม นะตอนนี้
Project close <chuckles> ค่ะ
เขาเขาแสดงว่าสัปดาห์นี้ รอดไปแล้วก็วัน
<chuckles>
วันวันจันทร์นะที่มันลงมาเพราะว่าที่พี่บอกว่าเฮ้ยพวกเราไม่อยู่กันนะฮะไปเที่ยวกันหมดแล้วใช่ไหม
อืม ไม่มีใครรับของ
ไม่มีใครรับเพราะเพราะนั้นวันนี้ก็กลับมาก็กลับมาแก้ไขนะฮะ ก็มาเอาขึ้นหลายๆตัวเราเห็นก็เป็นหุ้นไทยๆนะ เอส ที จี ที เอส ที เอ
อืม
นะครับแล้วก็โชคดีที่น้ำมันมันขึ้นมา ตอนเราหยุดไปขึ้นมาสี่เหรียญนะฮะ
ค่ะ
ก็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 สะท้อนดีนะฮะว่า หุ้นหุ้นพลังงานขึ้นแต่ก็ไม่มีตังค์ก็เลยต้องขายหุ้นแบงก์อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ หุ้นแบงก์ขึ้นมาเยอะแล้ว อืม
เออขึ้นแบงก์ก็ต้องขายเพราะมันไม่มีเงินเนี่ยฮะ
Take Profit ค่ะ
คือไม่มีเงินเราก็จะมีสามหมื่นหกพันล้านที่จะไปจองหุ้นกันอีกซึ่งมันก็ใกล้แล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ
ใครก็เตรียมตัวมันตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็เนื่องจากว่าไม่มีการจองให้รายย่อยด้วยนะครับ
เตรียมเงินไว้ ค่ะ Small lot
เพราะฉะนั้นสถาบันก็ไม่ไม่ต้องรับเยอะนะเพราะฉะนั้นตลาดก็ มันก็ควรจะยืนอยู่ได้นะเพราะฉะนั้นที่เราเคยบอกว่าหลังสงกรานต์มันน่าจะขึ้นได้แต่สิ่งที่มันสื่อสารเราก็คือว่ามัน
รายย่อยก็ส่งอิทธิพล
selective นะ
ค่ะ
คือเราต้องต้องมีหุ้นน้อยตัวแล้วนะนะ
อืม
ถ้าใครมีหุ้นเยอะๆตัวก็อาจจะมีความเสี่ยงสูง
ค่ะ
จากที่หุ้นที่ขึ้นนะฮะสมมติเราเวทเท่าๆกันเจ็ดตัวเงี้ยมันอาจจะขึ้นแค่สองตัวแต่อีกห้าตัวมันไม่ขึ้นแล้วลงนะฮะพอร์ตมันก็จะไม่ได้อะไรนะคือตอนนี้ตลาดพอร์ตไอ้ไอ้ตลาดที่มันบอกเรามันมันมันยากมาถึงตรงนี้แล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เริ่มเลือกเป็นรายตัวแล้ววันนี้เราก็เห็นภาพชัดเจนนะครับก็ขึ้นเป็นรายตัวนะ
ค่ะ
นะครับก็มีกลุ่มน้ำมันกับกลุ่มธนาคารเนี่ยที่คอยพยุงเซ็ต <laughs> สลับกันไปสลับกันมานะครับแต่ตัวทำเซ็ตจริงๆก็ไม่ใช่สองกลุ่มนี้นะกลายเป็นหุ้นขนาดกลางเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับ
คอมเซเว่น
คอมเซเว่นนี่ก็ใหญ่มาพอสมควรแล้วนะก็เข้าเซ็ตห้าสิบแน่นอนนะฮะ
เค ซีอี อ่า อ่า
เค ซี อี นี่ก็น่าจะเข้านะ
ฮาน่า
นะครับกำไรไตรมาสหนึ่งออกมาก็ก็คาดว่าดีกันนะ
สีตรัง ค่ะ
นะครับ
เอส ที เอ
ก็ไอไอตัว เอส ที เอ กับ เอส ซี จี พี ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไตรมาสหนึ่งไปรวมเขาก็เขาก็ได้อยู่แล้วนะ
อ่า ได้โดย
นะครับเขาได้อยู่แล้วเพราะว่ากำไรเขาได้อย่าไปว่าเขาได้ไงใช่ไหม
มูลค่า
พี อี เขายังไม่ถึงสิบเลยนะฮะ
อ่า พี อี เอส ที เอ
ใช่ใช่
อืม
เป็นเขาเข้าได้อยู่แล้วสองตัวนี้จะเข้าเซ็ตห้าสิบก็จะมีก็จะมีตัวของคอมเซเว่นนะเข้าแล้วก็น่าจะมี
อ่าตามตาม คอมเซเว่น
เคซี อี อันนี้ก็จะเป็นกรกฎาใช่ไหม
น่าจะมั้งพี่
นะครับ
เซ็ตห้าสิบ
นะฮะ
อ๋อ คอมเซเว่น พี อี มันเยอะนี่ ห้าสิบกว่าเท่าแน่อืม
ก็มันต้องมีกำไรอ่ะ
อืม
มันต้องมีกำไรนะฮะ
ค่ะ
แต่บ้านหนึ่งมันกำไรได้อยู่แล้วนะฮะมันไม่ยากหรอก
ค่ะ
นะฮะ <laughs> แต่บ้านหนึ่งมันทำกำไรง่ายจะตายเนี่ย
ขายของทางด้าน work from home
ก็ว่าไป
อืม อ่ะ
แต่ไตรมาสไตรมาสสี่ทำลำบาก
ทีนี้ โอเค ไตรมาสสี่ล็อกดาวน์ทีนี้ในส่วนของ เอส ห้าสิบ Series M ล่ะคะ ยังไงต่อ
ที่พี่บอกมันต่อกลางวันเนี่ยว่ามันยากไงเพราะทุนใหญ่มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็กลายเป็น swing trade มันก็กลายเป็นเล่นสั้นนะ
สวิง
คือที่บอกว่าเซ็ตห้าสิบนี่นะ
ค่ะ
มันยังไม่ผ่านหนึ่งมันยังไม่ผ่านตอนที่เซ็ตอยู่ที่นะฮะอ่าเซ็ตหนึ่งหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับเซ็ตห้าสิบมันอยู่ที่เก้าเก้าเจ็ดเก้านะมันเก้าสี่หนึ่งไงนะ
อืม
คือคือมันต่ำมากไงฮะคือมันอยู่ต่ำมากไงนะเพราะฉะนั้นการเล่นมันก็กลายเป็นเล่นเล่นสั้นนะครับแล้วก็ถ้ามันลงแรงๆนะฮะมันถึงจะน่าซื้อไง
ค่ะ
ลงให้กลัวนะน่าน่าซื้อซึ่งซึ่งเราก็เคยเจอมาสองครั้งถูกไหมฮะ
อืม
ที่เราลงไปจำได้เมื่อแปดแปดศูนย์นะครับแล้วครั้งสุดท้ายก็เก้าร้อยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ไซเคิลตัวนี้มันจะเกิดไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าจะขึ้นทำขึ้นห้าของขึ้นสามเนี่ยเพื่อเปลี่ยนตลาดเป็นขาขึ้นเนี่ยมันจะต้องขึ้นเลยนะโดยขึ้นอะไรก็ได้จากจากจากสัปดาห์หน้าเนี่ยหุ้นจะต้องทยอยขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าเซ็ตจะต้องขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ Selective
อ่า selective ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็น selective แล้วขึ้นห้าเนี่ยมัน selective ไปแล้วนะฮะ
อันนี้ ห้า ของ สาม เป็น Time Frame Day ใช่ไหม
ห้าของสามอ่า
เป็น Day เป็น Day
นับจาก time frame day ใช่ใช่
อา ๆ นับของ Day
ตอนนี้ยังไม่ผิดกฎยังไม่ผิดกฎ
ค่ะ ๆ
นะฮะก็ก็อาจจะผิดกฎไปวันหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะบอกว่าเออไม่อาจจะทำ new high ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
แต่ขึ้นห้าหดตัวก็มีขึ้นห้าไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบก็ได้อะไรเงี้ยนะ แต่ขอขอขอให้มีการนับได้ให้ครบนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
นะครับอันนี้มันก็ยัง มียังไม่ลงอ่ะนะครับถือว่ายังไม่ลงยังมีโอกาสแก้ตัวกันได้อีกนะฮะ
ค่ะๆยังเป็นห้า
ก็อย่างน้อยให้เราดูนะครับว่า ตัวเซตเนี่ย เอ บี ซี ดี ของ Day อย่าตัด zero ลงเนี่ยอันอันที่หนึ่งที่เราต้องดู
อ๋อ
อันที่สองจะนับ
สามจะไม่ควรตัด zero ใช่ไหม ถ้าเป็นอยู่ใน
ให้
สาม
ตัด zero ไม่ได้นะฮะ
อืมค่ะ
สองก็คือว่า ตราบใดที่ยังไม่ตัดขึ้นตัดสัญญาณขึ้นไม่เป็นไรถ้าตัดขึ้นปุ๊บนับห้าจบได้ทันที
อืม
ในตลาดอ่อนๆแอแบบนี้นะ
สาม ที่ครบห้า
นะครับ
อืม อืม
ใช่ฮะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่อนแอเงี้ยมันมันไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันเกิดตัดขึ้นเมื่อไหร่แล้วตัดที่แบบอ่อนแอตัวนี้เราต้องระวังนะว่ามันนับครบห้าเลยนะ
อืม
ห้าแล้วมันไม่มีแล้วนะห้าแล้วมันก็ทำ เอ บี ซี นะ
ใช่ ๆ ก็ลง
ใช่ห้าก็ทำ เอ บี ซี ก็ลงมานะครับทีนี้ถ้าถ้าเราตัดตอน ตัดตอนที่ที่พี่พูดมาจากพัทยาถ้าเราตัดตอนเราก็เห็นภาพว่าเอ้ยถ้าเล่นหุ้นเล็กก็ตลาดนึงใช่ไหม เราเล่นหุ้น non set non set ห้าสิบ ก็ที่ตลาดหนึ่งเล่นเซ็ตห้าสิบเนี่ยก็คือเล่น ทีเฟกเนี่ยก็อีกตลาดหนึ่งนะ
ค่ะ
มันมันคนละเรื่องเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปกังวลกับการเซตเนี่ยนะ ก็ไม่ถึงว่าเราคงจะเล่นอยู่กับพวกเซ็ตห้าสิบอ่ะคราวนี้มาดูเซ็ตห้าสิบโดยสัญญาณของระบบของเราดีกว่านะฮะ
ค่ะ ๆ เซ็ต ห้าสิบ นะ
เซ็ตห้าสิบตามระบบก็คืออ่าตัว M นะฮะ
ตัว M ใช่ไหมคะ S
มีอะไรบ้างนะฮะก็ดูใน time frame day เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ๆ
time frame day ของเซ็ตห้าสิบเนี่ยอันนี้ก็คือ เอ บี ซี ดี ตัด zero ลงไปนะแยกกับเซตนะไม่เกี่ยวกันฮะเพราะเซตห้าสิบเนี่ย
อ๋อ อา ตัดมาแล้วนะ
อ่อนแอนะอ่าอย่าอย่าไปปนกันนะคือคือตลาดหุ้นเนี่ยเขาจะไม่ดูเซ็ตห้าสิบเลยคนเล่นหุ้นเนี่ย
ค่ะ ลบสาม
คือคือก็เห็นหุ้นตัวไหนอยู่ในเซ็ตห้าสิบอะเขาไม่เล่นอะนึกออกไหมฮะ
จุดสาม
สรุปว่ามันไปไปยากเลยถ้าเป็นหุ้นใหญ่นะฮะเขาก็จะเล่น non SET SET ร้อยอะไรไปเลยนะฮะ อ่าวันนี้เราดู day แล้วเนี่ยก็คือถ้าถ้าเราไปดูจากเซ็ตห้าสิบเนี่ย มันกลายเป็น เอ บี ซี ไง
อืมเพราะมันตัดศูนย์ไปแล้ว
นะครับมันกลายเป็นว่าเออมันกลายเป็นว่าหนึ่งแล้วสองเนี่ยทำสองเลยนะฮะแต่แต่ตัวเซตทำสามไปแล้วนะนะ
หนึ่ง
นะครับ หนึ่งสอง นะฮะแล้วก็ ตัวของอ่า ถ้าถ้าดูนับจากเซตห้าสิบอ่ะมันจะนับไม่เหมือนกันเลยนะ มันจะกลายเป็นว่าทำหนึ่งนะครับ A B C นะครับแล้ว X A นะตอนนี้ทำ A อยู่แล้วก็จะเด้งทำ B แล้วทำ C ฮะแสดงว่าแสดงว่าถ้าเราดูแบบนี้นะครับแล้ววันนี้ดูที่หนึ่งสามสามสี่จุดห้าผมมันต่ำกว่านิดนึง นะครับ ก็ ถ้าถ้าถามพี่พี่ว่าแถวนี้ก็ ตัวเลขนี้พี่ก็ชอบนะเก้าสี่สองเนี่ย
ถึงป่ะพี่อ๋อเห็นละ
อืมพี่ว่าน่าจะ
ชอบแบบไหนฮะชอบแบบลองหรือ
อ่าถ้าถ้าสมมติว่าถ้าใครจะเล่นเนี่ยมันเป็น long แล้วล่ะมันไม่
อ่า
ไม่น่าจะ short แล้วล่ะ
เป็นลอง
เพราะว่า Sto อยู่ล่างแล้ว Sto day อยู่ล่างแล้วอย่างน้อยก็ต้องมี rebound นะฮะขึ้นไปที่เส้นสิบวันก็เก้าห้าหนึ่งนะฮะ
อืม เก้าห้า
อันนี้ก็คือมันสั้นมากเพราะว่ามันไปขึ้นมันไปขึ้น เอ็กซ์ เอ ตอนนี้มันจะกำลังทำ B แล้วลงทำ C นะ
อ่า
อันนี้คือเซตห้าสิบนะมันแยกกับเซตนะเซตมันจะไม่เกี่ยวแต่พอมันลงทำ C เซตมันก็จะอ่อนแอเนอะไหมฮะ
อืม
สลับซับซ้อนนะครับแต่พอดู time frame หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันก็มีสัญญาณซื้อมานะฮะ
สองชั่วโมง
มีสัญญาณซื้อมาแล้วนะครับ
อ๋อ ตัวสโตนกำลังตัดขึ้นเนาะ เว็บ
อ่า Sto ตัดขึ้นแต่ดาวยังไม่ได้ทำ
ได้ไม่ได้โอเค
แต่ดาวยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยวดูดาวหน่อยดิดูดาว
คือดาวมันยังไม่ทำดาวมันยังทำ low low นะ
อ๋อใช่ใช่ดาวมันยังย่ออยู่
low low อยู่แล้วแล้วมันต้องย่ออีกครั้งหนึ่งแล้วไม่ต่ำกว่าเก้าสามแปดนะฮะ
อืมใช่ใช่ใช่
ย่ออีกครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่าเก้าสามแปดอันนี้จะทำยก
สองตัวเลย
high นะฮะยก high พอพอพอ pattern price ทำเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะ คือถ้าวิ่งขึ้นไปเลยจะเป็น
นิดเดียว
rebound แบบนี้ละกันนะแต่ถ้าวันจันทร์ย่อลงมาก่อน
อืม ซึมถอยมาหน่อยนึงอืม
แล้วใน ในอ่าในในครึ่งอ่าสิบโมงเนี่ยนะฮะ พอดพอดลงแล้วก็ นะฮะ สิบสิบโมงพอดลงแล้วก็ไม่ต่ำกว่าเก้าสามแปดอันนี้อันนี้อันนี้ก็
ไม่ให้หลุดเก้าสามแปด
indicator จะดูได้ละ
อ๋อ
นะครับซึ่งซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ เอ็ม เอ ซี ดี ของหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะตัดสัญญาณขึ้นไปนะฮะ
จ่อเหมือนกันนะพี่
แล้วก็ใน time frame หนึ่งร้อยยี่สิบก็ต้องบอกนะว่ามันก็ rebound นะ เพราะว่ามันเป็นสัญญาณ divergence เป็นเป็น bullish divergence นะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็แถวเนี้ยปลอดภัยนะฮะก็คือ เราเสาร์ที่เราไม่สนใจนะสองไม่เราไม่สนใจโควิดนะฮะ ก็คือไม่ล็อกดาวน์จบนะฮะ ก็มีโอกาส rebound ขึ้นในวันจันทร์นะ
ไปข้างบนตืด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 
อันนี้ก็เจ็ดห้าสิบอ่าเราเป็น
เก้า
swing trade นะเพราะนั้นเราบอกว่าตรงเนี้ย long ได้เปรียบ ตรงนี้ long ได้เปรียบ
แต่ต้องถอยมาก่อนนะ
ใช่ใช่
เพื่อเป็นบูลลิตได้
ก็บางครั้งเราคิดจะทำแล้วก็เราเคยทำมายี่สิบ con เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เอ๊ะเราน่าจะทำมาแล้วไหมเราไปดูตัวเราเองนี่เก้าสามสี่เมื่อเช้าทำไมไม่ทำใช่ไหม เอองั้นเอาห้าพออะไรเงี้ยมันก็ทำได้หมดอ่ะ
อืม
เราเราก็ทำน้อยลงไงถูกไหมฮะก็แค่ทำน้อยลงเพราะอย่างมากมันตรงนี้มันบอกว่าแค่ rebound
ทำเฟรมสองชั่วโมง
แต่ถ้าตอนเช้าเนี่ยเช้าวันจันทร์เนี่ย มันย่อลงมาแล้วมันปิดไม่ต่ำกว่าเก้าสามแปดเนี่ยนะครับหรือทั้งวันวันจันทร์เลยไม่ต่ำกว่าเก้าสามแปดอันเนี้ยเราค่อยลองเพิ่มอีกสิบห้า contract ก็ได้
อ่ะ ได้ค่ะ
เออแต่ต้องทำไปก่อนอะไรเงี้ยนะ
อืมอ่ะเพราะตอนนี้ตลาดในส่วนของ
ครับ
เอส ห้าสิบ Series M ยังไม่ปิดนะฮะ Action ได้นะฮะ แต่ห้ามหลุดเก้าสามแปดวันจันทร์
ส่วน วันจันทร์ห้ามหลุดเก้าสิบแปดไปถึงราคาปิดนะฮะตอนสิบเอ็ดโมงเที่ยงครึ่งบ่ายสามอะไรเงี้ยนะ
โอเค ค่ะ แท่งต่อแท่งของสองชั่วโมง
ใช่ใช่ก็สองชั่วโมง
ค่ะค่ะ
คือคือคือแท่งสองชั่วโมงเนี่ยเชื่อถือได้มากที่สุด
ใหญ่หน่อยเนาะอืม
อ่าแล้วก็ทำถามว่าทำไมเราน่าทำเพราะว่าเราสร้างระบบไว้แบบนี้
ค่ะ
ว่าอันนี้ถือว่าเป็น rebound เพราะว่ามันเกิด bullish divergence
อ่า อาร์ เอส ไอ กระโดดขึ้น
ในใน time frame ของการเล่นเล่นเล่น sideway
ค่ะ
คือนี่เป็น time frame sideway นึกออกไหมฮะ
อือฮึ
เพราะว่าเพราะว่ามันมันเป็นคลื่น B ไงแล้วลงทำคลื่น C ไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นคลื่น sideway นะครับมันไม่ใช่คลื่นขาขึ้นเหมือนกับ
อ่านึกออกนึกออก
SET SET เนี่ยเขาไปคลื่นขาขึ้นอยู่
อ่า
กำลังจะทำคลื่นห้าแต่เซ็ตห้าสิบเนี่ยทำ A แล้วก็ทำ B
ห้า ยังกระดูกยังไม่กระดูก อืม
อ่าอ่าเพราะนั้นมันก็จะเป็น complex wave นะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็
เด้งเด้งลงลงเด้งเด้งลงลงเด้งเด้ง
เออใช่ก็คือก็ต้องเล่นเล่นสั้น
SET fifty อืม
ใช่
โอเค นั้นก็ action ได้นะคะส่วนทองคำอ่าคืนนี้ค่ะ
ได้ ทองคำนี้ก็
ไอ คิว เอ็กซ์ จี แอล
ทองคำก็ ก็ สวยนะ
ค่ะ
สวยก็ดูแค่หนึ่งเจ็ดห้าห้านะฮะสำหรับคนที่เทรดนะฮะ
สวย หนึ่งเจ็ดห้าห้า
คือถ้าไม่หลุดเนี่ยนะครับคือ pattern ที่อธิบายให้ฟังไปก่อนปิดสงกรานต์เขาบอกว่า pattern เนี้ยมันจะไปหนึ่งแปด หนึ่งแปดสามห้าถูกไหมฮะแต่แปดสามศูนย์ประมาณนั้นเนี่ยมันกำลังทำ
สามศูนย์
pattern นั้นอยู่ นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ไปเลยถูกไหมครับ
อืม
ก็ได้คราวนี้เรามาดูระยะสั้นนะครับระยะสั้นเนี่ยก็คือ อ่าถ้าเดี๋ยวห้าโมงมันปิดสูงกว่า หนึ่งเจ็ดหกหกจุดห้าสอง นะครับ
แท่ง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 สองชั่วโมงเหรอพี่
ตอนห้าโมงเนี่ยงั้นคุณต้องเสียบก่อนถูกไหม
ค่ะ อ่าฮะ
เพราะเพราะตอนนี้มัน หนึ่งเจ็ดหกแปดจุดสี่เจ็ดเนี่ยมันก็คือสูงกว่า
ใช่ใช่
หนึ่งเจ็ดหกหกจุดห้าสอง
อ๋อ โอเค
ซึ่งซึ่งแท่งนี้จะแท่งห้าโมงอ่ะถ้ามันปิดสูงกว่านะ สูงกว่าอ่า หนึ่งเจ็ดหกหกจุดห้าสองอ่ะ มันบอกว่ามันทุ่มมาคุณรอไม่ทันแล้วอะ เพราะเพราะมันเป็นทำ higher high แล้วไงนึกออกไหมฮะใน day น่ะมันทำ higher high
อ๋อ day
day มันทำ higher high แล้วเพราะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ย
day day
มันกำลังจะยก high นะ
ใช่ใช่ high เดิมมันหนึ่งเจ็ดหกเก้าอืม
ยก high ตรงนี้หนึ่งเจ็ดหกหกจุดห้าสองอ่าอ่าอ่าใช่ เราดูแค่ดาวชิวรี่นะฮะ
ค่ะ
พอคือถ้าห้าโมงมันปิดได้เนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องคาดแล้วว่ามันจะปิดได้ไหม
close
เออถ้ามันปิดได้เราก็ลองเข้าไปแล้วก็ถ้ามันลงเราก็ดูหนึ่งเจ็ดห้าห้าทีหนึ่งที่จะลองอีกครั้งหนึ่งคือคือยังไงมันก็พันแปดร้อยยี่สิบอะ
อ่าเห็นละ
แต่สรุปว่าไงเออคือสรุปว่าไง
มันมันมัน ดาวมันไปละอ่าโอเค
ใช่ใช่แต่มันอาจจะมี error อะไรก็แล้วแต่นะครับ
จ้ะ
มันก็อาจจะกระแทกลงมาอ่ากระแทกลงมาที่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งอะไรเนี้ยก็ลองเพิ่มเข้าไปอ่ะ
ยึกยักยึกยักบ้าง หนึ่งเจ็ด
คือสรุปว่ายังไงมันก็ต้อง cycle เนี้ยมันต้องไปจบที่พันแปดร้อยยี่สิบ พันแปดร้อยสามสิบอ่ะจากหนึ่งหกแปดศูนย์ที่เราลองกันมาในรอบสองเดือนเนี่ยนะฮะ
หนึ่งหกแปดศูนย์
มันมันนั่น ใช่ใช่ที่เราลองหนึ่งหกแปดศูนย์ที่พี่พูดบ่อยๆอ่ะก็ให้เตรียมตัวนะฮะ
นับจากตรงนั้นนะ
อันเนี้ยก็คือมันน่าจะไป take profit แถวๆนั้นจะจบจะจบคืนนะฮะ
ค่ะ อืม อ่ะ ไปแล้วนะฮะก็คือ
ก็ก็ก็ลองวางแผนดูได้
action ทองคำนี้ก่อนห้าโมง action ได้ใช่ไหมฮะ หรือต้องรอปิดห้าโมงก่อน
ปิดเราเราเราต้องลองตอน
มันเบรกมาแล้วนี่พี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกหกอะ
เราเราเราสี่โมงเราสี่โมงสี่ห้าไงเพราะฉะนั้นเราก็เท่ากับว่าเราต้องเสี่ยง long ไง
ก็เข้าตรงนี้ไปเลยสิหนึ่งเจ็ดหกแปด
เท่านี้ไปไปสักส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยต้องเข้าอ่ะเพราะว่าตลาดเรามันจะปิดแล้วเราจะทำไงอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่เพราะเราไปเปิดอีกทีทุ่มครึ่ง
พอห้าโมงห้าโมงเราก็ต้องบอกว่าเอ้ยห้าโมงนะมันก็คงไม่เหวี่ยงแรงหรอกใช่ไหม
ค่ะ
เออถ้าถ้าห้าโมงมันเกิดปิดต่ำกว่ามันก็ไม่มีอะไรมันก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองใหม่เจ็ดห้าห้าตอนกลางคืน
ค่ะ อืม
แต่คืนนี้ก็ยังไงมันก็อย่างน้อยมันก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ยเห็นอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้า ถ้าแรงจริงก็ ก็หนึ่งเจ็ดเก้าสี่
หนึ่งเจ็ดเก้าสี่เดี๋ยวดูหน่อย
เอ่อทองทองคำเล่นไม่ช้าเพราะ time frame week ส่งแล้วคือ week มาทำ
อืม
higher high แล้วเห็นไหมฮะ ภาพของ week มาทำ higher high แล้ว
วิกวิก
อ่า week เนี่ย Dow Theory มันทำ higher high แล้วนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อโอเค
ก็คือแค่วันนี้มันไม่ต่ำกว่าเจ็ดสี่สี่อ่ะนะฮะ
วิกวิกสูงอะ
คืนนี้ถ้าไม่ต่ำเจ็ดสี่สี่มันก็เท่ากับว่ามันยก high ยก low ละ
ยกหายก
แต่แต่มันจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะ
วิกมันเพิ่งตัดไปตีดหนึ่งเองนะพี่
มันจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาขึ้น เออไม่เป็นไรก็คือว่าทองก็เล่นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ
อืม
นะครับต่อถ้าถ้าเราดูแบบนี้ก็คือว่าเออมันก็น่าเสี่ยงนะใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันวันศุกร์ด้วยมันก็น่าเสี่ยงใช่ปะ
<laughs> มันเล่นกันวันศุกร์นี่แหละ
เออเล่นวันศุกร์นี่แหละเออเล่นวันศุกร์ก็ลองลองลองเสี่ยงดู
เออเขาเล่นกันวันศุกร์
ใช่ไหมส่วนคนที่มาจากข้างล่างหนึ่งหกแปดศูนย์พี่ก็แนะนำให้ถือนะ
ต้องตื่นสายได้วันเสาร์
ไปถึงพันแปดร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยแล้วค่อย take profit ก็จะได้
อ๋อ
ร้อยร้อยสี่สิบเหรียญก็ถือว่าเยอะนะ
ค่ะ ใครมีต่ำต่ำพันเจ็ดร้อยลงมาข้างล่างอะนะเออ
ใช่ คือวันนี้ใน indicator ของ day เนี่ยมันก็มันก็ confirm นะว่า เอ บี ซี ดี เพิ่งตัดสัญญาณขึ้นมาเป็นขาขึ้น
อ๋อเออใช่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 ขึ้นมาละ
อ่าเริ่มเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วนะฮะ
เออโอ้
คือถ้ามัน fail เนี่ย มันไม่ได้เพราะเราหรอกเพราะว่าตั้งแต่มันตัดเป็นขาขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะ
อืมอืม ค่ะ
นะครับ แต่เหตุการณ์มันอาจจะเกิดได้ว่ามันก็แค่ปรับฐานถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ปรับฐานจะมากก็หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเราก็ long เพิ่มนะเพราะฉะนั้นใคร
อ่าได้
long แถวเนี้ยก็อย่า long เยอะถูกไหมครับ
ค่ะโอเค
ถ้าถ้าถ้าคนจะ long เยอะมันก็ต้อง long มา คือคือเราหยุดสามวันแหละเรา มันก็ไม่ปิดต่ำกว่าหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดจำได้ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
มันไม่เคยปิดต่ำกว่าเลยนะนะครับแต่แต่ตลาดเราปิดอ่ะเราจะทำยังไงใช่ไหม
อืม ค่ะโชคดี
ถ้าเราทำตามระบบมาหนึ่งหกแปดศูนย์เนี่ยเราก็ถือมาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ตลาด โชคดี แต่คนจะ action ก็ยังมีโอกาสก็คือตอนนี้แหละโซนนี้
ต้องเล่นคืนนี้นะฮะ
โอเคค่ะ
นะครับเพราะเพราะไม่งั้นพอวันจันทร์มันก็มามันก็จะไปกันใหญ่ใช่ไหม
อ
คือืคือ pattern เนี่ย
ม
pattern นี้มันส่งมาทั้งร้อยยี่สิบ นะทั้ง day ทั้ง week เนี่ยมัน
ดันอยู่
มันส่งหมดอ่ะเออมันส่งหมดอ่ะ นะครับ มันส่งมาหมดแล้วเพราะนั้นมันก็ต้องเสี่ยงนะครับ มากน้อยก็ต้องติดมือก่อน หรือไม่ก็คืนนี้เราก็ยังยังยังออกได้อยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ผิดพลาดคืนนี้เราก็มีเวลาถึงตีสามก็ได้อยู่นะ
ตีสาม ตื่นสายหน่อย โอเค
ชีวิตคือเราต้องเสี่ยงแต่ต้องเสี่ยงบนระบบ
อืม พอเห็น
นะครับไม่เชื่อก็ไป
indicator
ฟังย้อนดูนะฮะก่อนที่หนึ่งหกแปดศูนย์ก็เตือนมาก่อนเป็นเดือนสองเดือนให้เตรียมตัวนะฮะ
โอเค อ่า double bottom
ให้วางแผนใครจะวางแผนเท่าไหร่ก็วางแผนไปนะฮะ ตอนนี้พอมันชัดแล้วว่าหนึ่งไอ้นี่มันเท่ากับมันเบรกนะ
ค่ะ
เบรกแล้วทำไหล่ขวาจบแล้วนะนะฮะเนี่ยทำไหล่ขวาเนี่ยเพิ่งเบรกเมื่อคืนเองนะ ทองคำเนี่ยเพิ่งเบรก เบรกไหล่ขวาแล้วแล้วก็ชี้ละ
อืม
แปดสองศูนย์เนี่ยคือยังไงก็ถึงอ่ะสรุปว่า อันนี้เราใช้เทคนิคนะ
ค่ะ
ก็น่าสนใจจากตรงนี้ไปก็อีกห้าห้าหกสิบเหรียญนะใช่ไหม
โอเค ค่ะค่ะ อ่า ได้ครบถ้วนในเรื่องราวทองคำ ใครที่เข้าใจ indicator ต่างๆ คงนึกภาพออกที่คุณนิพนธ์อธิบาย ส่วนเซ็ตปิดไปแล้วนะคะ อ่า
ก็ปิดได้ก็ก็ถือว่า
โอ้ ปิดเหนือหนึ่งห้าสี่แปดอืม
ก็ <laughs> มันก็ มันก็ว่าไปนะฮะเพียงแต่ว่าเราเล่นหุ้นอะไร ใช่ไหม อย่างเค
อ่าก็สัปดาห์หน้าน่าจะขึ้นต่อเนอะ
ซีอี วอลุ่มก็เกินเกิน สองพัน ล้านก็โอเคนะ
อืม
ถึงแม้สัปดาห์หน้าจะย่อก็ไม่เป็นไรย่อก็ซื้อเพิ่ม หรือใคร take profit ไปย่อก็ให้รู้ว่าซื้อเพิ่มเพราะ volume มันไม่ได้เป็นหัว ใช่ไหมครับเพราะ volume มันสูงสุดไงทำ
ค่ะ
new high แล้ว volume มันสูงสุดอีกนะแต่แต่ย่อได้ไหมวันจันทร์ก็ย่อได้ ย่อมาก็เหมือนเขาก่อนก็ย่อมาก็ซื้อใหม่นะมันอยู่ที่ว่าเราเล่นยังไงนะฮะแต่แต่
อืม ค่ะ ค่ะ
research ไม่แค่หกห้าเนี่ยของพี่
อืม
มีแค่นั้นนะครับแต่เขาก็จะมาคู่กันกับฮาน่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ฮาน่าเดี๋ยวก็ก็มาฮาน่านี่ทำ all time high นะ
อืม
เค ซี อี อย่างนะ เค ซี อี ยังต้องต้องปิดสูงกว่าหกสิบห้าบาทก่อนนะ
ถึงจะ all time high
ใช่แล้วเราอยากรู้ว่าถ้าบริษัทที่มันมันมีกำไรโตนะพี่พี่ยืนยันว่าไอ้ไอ้กลุ่มนี้นะ เค ซี อี เนี่ยกำไรโตนะพี่ยืนยันนะจาก
ค่ะ
จากอุตสาหกรรมรถยนต์นะ
ค่ะ
โตแน่นอนนะนะครับแล้วเวลา all time high ทำไงก็ให้ไปดู ให้ดูคอมเซเว่นนะ
ค่ะ
ไปดู pattern เนี่ย pattern เดียวกันนะ
อื ม ๆ ๆ ๆ
ถ้าตราบใดยังไม่ได้ขึ้นชันๆนะยัง square ยัง องศายังไม่ได้ชันเนี่ย จะไม่ลงหรอก
ค่ะ
ไม่ใช่หุ้นปั่น
อื
นะ
อ ๆ ๆ
แต่ต้องต้องต้องไตรมาสหนึ่งเล่นทีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ โอเค อะ ลองดูนะ สัปดาห์นี้ ถึงแม้ว่า
ครับ
โควิดจะระบาด แต่ ตลาดยังไม่โดน
ก็เลย
<chuckles> ยังไม่โดน <chuckles>
คือเราลองคิดอย่างนี้ก็คือว่าถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับโควิดนะ
ค่ะ
เมื่อเช้าเราตกอะไรไปบ้าง
ค่ะ
ทีเฟกตก
ทีเฟก ค่ะพี่ทีเฟก
การจะขายหุ้นออกไป
เก้าสามหก เก้าสามเจ็ด
เพราะว่าเราคาดว่าเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเมษาเดี๋ยวจะคนจะติดเชื้อโรคนู่นนี่นะเราก็ไปรับข่าวมาทุกวันทุกวันทุกวันพอเมื่อเช้ามาปุ๊บเรา short ทีเฟกเลยเรียบร้อย
ค่ะ
ถูกไหมฮะเราขายหุ้นเลยแล้วดันไปขาย เค ซี อี ฮาน่าอ่ะโดนงอไหมฮะ
ค่ะค่ะ
คือคือไม่ต้องไปฟังข่าวโควิดหรอกนะครับ
อ่ะโควิด
มัน จะไปฟังนะเพราะว่าโควิดรอบนี้คนไม่ตายอ่ะคนไม่ตายอ่ะเพราะว่ามันเป็นเชื้ออ่อนมากนะ
ชินแล้วชินชินชิน โอเค อ่าได้ได้ค่ะ
คือคนกลัวตายไงอาจจะติดเยอะแต่ไม่ตายนะมันเป็นเรื่องสองเรื่องนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
นะครับ นะครับ
อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะก็เซ็ตก็ยืนปิดได้เหนือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนั่นเองนะนักลงทุนต้องถือได้ว่าบรรยากาศตอนนี้ในเรื่องราวของการลงทุน ก็ต้องถือได้ว่ามีอะไรมากมายที่เราต้องศึกษาหาข้อมูลและความรู้มากมายจริงๆนะฮะ